หมูกรอบสั่งได้ค่ะ
คุณหลินคะ หมูกรอบเนี่ยมีขั้นตอนการทำยังไงคะ ปกติแล้วคุณหลินต้องตื่นกี่โมงคะ
ตีสองอะค่ะ
เหรอคะแล้วมาเตรียมหมูใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ กล่องละหกสิบบาทค่ะ เอากี่กล่องคะกล่องเดียวนะคะ สั่งได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
พอตื่นแล้วก็หมูเขามาส่งที่บ้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องมาส่งที่บ้านเลยค่ะ
แล้วหมูสดเนื้อหมูสดเนี่ยเอามาทำอะไรคะ
ก็ต้องเอามาหมักเกลือก่อนนะคะ
อ๋อหมักเกลือหนึ่งคืน
หนึ่งคืนค่ะแล้วก็กลางวันก็ถ้ามีแดดก็ต้องตากแดดก่อน
อ๋อก็หนึ่งคืนนั้นเหมือนกัน
ใช่
อ๋อหมักเกลือแล้วก็ไปผึ่งแดด
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้ว เอามาต้มถูกไหมคะ
ต้องเอาไปต้มก่อนแล้วก็ค่อยมาตากแดด
อ๋อต้ม
ใช่ค่ะ
ต้มตากแดดแล้วก็ หนึ่งคืน
ค่ะแล้วก็ใช่
หนึ่งคืนคือสิบสองชั่วโมงหรือทั้งกลางวันกลางคืน
กลางวันกลางคืนก็คือว่าช่วงกลางวันเราก็ตากเอาไว้เอาไว้ก่อนแล้วก็ช่วงช่วงกลางคืน
ก็กลับไปทำอ๋อทำนี่คือต่อจากตากแดดแล้วทำอะไรคะ
ใช่ ก็พอต่อจากตากแดดถ้ามันแห้งแล้วอย่างนี้เราก็ลงกระทะทอดเลย
อืมทอดแล้วก็
ทอดเสร็จปุ๊บก็ก็คือว่าจะต้องเข้าเครื่องอบให้มันหนังมันพองอย่างนี้ค่ะ
อ๋อมาทอดแล้วก็เอามาอบ
ใช่ค่ะ ที่ที่หนังพองอย่างนี้ก็คือเพราะว่าเราเราเข้าเครื่องด้วยอะค่ะเข้าเครื่องให้มันหนังมันพองขึ้นมาหกสิบบาทค่ะ
อบสัก อ๋อเครื่องคือเครื่องอบใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็อบสักกี่นาทีคะ
อบก็คือต้องประมาณต้องอยู่ที่จำนวนว่าถ้าถ้าจำนวนสักประมาณอย่างขนาดแผ่นอย่างเงี้ยห้าแผ่นก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่ง อ๋อ
อันนี้คือเรียกว่าเป็นแผ่น
นี่นี่คือประมาณสักกี่กิโลคะ
ในนี้เหรอคะอันนี้ประมาณเกือบสี่โลสามโลกว่ากว่าสี่โล
อ่า อ๋อ ก็ครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าเยอะกว่านั้นก็จะเยอะอีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่มันอยู่ที่จำนวนใช่
เยอะชั่วโมงอีก อืม แล้วแต่ความชำนาญของเราด้วยเราจะกะเอง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
จนจนชำนาญ
ค่ะ
อืมพออบเสร็จแล้วก็มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะบางทีทอดมาจากกระทะเนี่ยนะหนังมันจะไม่พองขนาดนี้อะ
อ๋อพอลงมาแล้วมันก็
เราก็ต้องเอาไปเข้าเครื่องก่อนนะคะ
อืมอืม
ค่ะกล่องละหกสิบกับร้อยหนึ่งค่ะ ใช่ค่ะ
ครับครับเชิญครับ
ค่ะ ก็ส่งตามโรงเรียนนะคะโรงเรียนอยู่ตรงปทุม อะไรนะ
อ๋อก็มี
ชลบุรี
มีส่งด้วยใช่ไหมคะ ส่งเสร็จก็เอามาขายที่นี่อีก
ใช่ ก็ที่นี่เราจะขายปลีกหน้าร้าน
อ่าฮะ
แต่ถ้าขายส่งก็คือจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นอีกราคา
อืม ค่ะอันนี้ก็เป็นเมนูพิเศษอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เมนูหมูกรอบนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณหลินสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ